ระวังหลับในว่างั้นนะ รถไถอยู่ซ้าย ช่วงหน้าอันนี้ช่วงหน้าเผาเอ้ย ช่วงหน้าเผาป่านะ
ไฟไหม้ครับ ระยะทางเป็น <coughs> ร้อยกิโลเมตรแล้ว
เออ ช่วงไฟไหม้ป่านี่แหละฝุ่น ฝุ่นนะค่า พี เอ็ม สองจุดห้า สองจุดศูนย์
โอ้โหควัน
ควัน
หลายกิโลนั่นนะนะ
ใช่ใช่ โอ้โห
สามกิโลเมตร
เหมือนวิ่งกลางคืนเลย โอ้พวกนักดับเพลิงมาละ มาแล้วครับว้าว แซงก่อนนะครับลูกพี่ ตึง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  โอ้โห โอ้โห ต้นแล้วนะต้นมัน ลูกความเร็วขึ้นอีกแล้วลูกพี่ เอา
ไม่ได้แตะคันเร่งเลยนะ
นะ เป็นไร
ทีนี้เขาก็แตะเบรกเลยนะ
อ่าอ่า
เนี่ยแตะเอาแตะเบรกเลย ลูกลูกลูก ดอกอะไร ไม่ใช่ดอกมะกอกเราเลย
ดอกแหละ ดอกแหละ
ดอกมะกอกจริง
ดอกมะกอกอะ มอเตอร์ไซค์อยู่
โอ้ จะแซงจะแซงก็ เดินลงไปก่อน มีชุมชนแล้ว
ห้าสิบเมตร อ๋อ ไม่เห็น สตรอเบอรี่เออมันโหตกดอก มากเลย
นี่อ่ะเชอรี่
สวัสดี
ขายไม่หมดทำยังไงวะ
ฮะ
มันไม่เน่าเหรอ
อะไรพี่
ถ้าขายไม่หมดมันไม่เน่าเหรอ
แต่ว่าน่าจะ แช่เย็นไว้แล้วมั้ง
เออแพงเหลือเกิน บ้าเลยวิ่งไปวิ่งมายิ่งช้าเลย
อืม